ก็คุณวงเดือนมีนายรัตน์นะครับ
ขบวนธงนะคะ ก็จะมีทั้งขบวนธงชาติธงสีนะคะ ก็คือธงเหลืองธงฟ้านะคะ คุณพี่ทองพันธ์สารจันทร์คุณพี่สนั่นช่วงไกลคุณกชกรรามรินทร์คุณรำไยร่มรื่น คุณอนงขวัญทิพย์แล้วก็ขบวน
นี่ไลฟ์สด YouTube เด้อแม่เด้อ ไลฟ์สด YouTube ครับ
นางสาวการพิชาไถนารีนางสาวบางออนการสันนางสาวสุภัตตาภูพนาแสงนะคะ แล้วก็จะมีป้ายโรคติดต่อหรือเปล่าคะนางสาวสมจิตเอี่ยมศรีนางสาวคำปุงพลาศรีแล้วก็กระบวนฟ้อนของพี่ๆอสมผสมแอโรบิกนะคะ
ผมมองดูนางคนถือดรัมเมเยอร์ต้องบอกคำว่าน่ารัก <laughs> ได้ไหมครับนะเห็นถือไม้ดรัมเมเยอร์แล้วก็ใส่กระโปรงที่เป็นผ้าขาวม้าเนาะ adapt
มองนี่ม่วนสดชื่นก็หมู่แม่มีชีวิตชีวาก็
นี่ก็คืออีกหนึ่งสีสันอีกหนึ่งความน่ารักอีกหนึ่งความตั้งใจอีกหนึ่งความสามัคคีของทุกๆท่านนะคะ
มีสีมีสัน
ต้องบอกเลยว่าสปิริตสุดยอดเลยนะคะ
ตามด้วยรถแห่ตามด้วยรถแห่คันเล็กๆนะครับแต่ว่าเสียงไม่เล็กด้วยนะครับปิดท้ายขบวนสร้างสีสันและบรรยากาศ สร้างจังหวะให้ดรัมเมเยอร์นะครับ ก็ขอบคุณทางทีมงานอสมและท่านผอภูพานสังประภาแล้วก็ผู้นำหมู่บ้านทางโซนทางโน้นนะครับ ทางบ้านม่วงกุญชรบ้านครับบ้านม่วงเหนือบ้านม่วงคำนะครับ บ้านโนนเมืองนะครับบ้านดงสว่างนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ร่วมสร้างสีสันนะครับ คนถือป้ายนะเราไม่ดีกีไม่ธรรมดานะครับ เป็นนางนพมาศสูงวัยเมื่อปี67 66นะครับเบิ่งงามใดกับงามที่เก่าสมกับเพิ่นได้เป็นนางนพมาศเนาะนะครับก็ขอต้อนรับท่านประธานในพิธีของเรานะครับ ท่านประยงโมคานะครับ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับ และก็ท่านสถิตยุรชัยนะครับกรรมการพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ และก็ท่านสมภพยนต์พันธ์นะครับ ท่านอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโนนศิลาพิทยาคมทั้งสามท่านนะครับท่านเดินทางมาถึงในบริเวณพิธีแล้วนะครับ ก็ขอต้อนรับท่านเป็นอย่างสูงนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็คงจะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ก็ให้ทางนักกีฬาของเราที่ตื่นมาแต่เช้าได้ปรับกระบวนและดื่มน้ำดื่มท่าสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเตรียมความเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่
ตอนนี้นะคะทุกๆกระบวนเคลื่อนเข้าสู่สนามหมดแล้วนะคะ ให้ น้องๆได้ ดื่มน้ำนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วในลำดับต่อไปเราก็จะเข้าสู่พิธีการเปิดการแข่งขันกีฬาโนนศิลาเกมอย่างเป็นทางการ แต่ว่าตอนนี้นะคะขอให้น้องๆจากทุกๆขบวนนะคะ รวมถึงพี่ๆคณะอสมด้วย ได้ดื่มน้ำเตรียมความพร้อมกันสักครู่หนึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่การพิธีเปิดการแข่งขันโนนศิลาเกมครั้งที่ 44 ประจำปีพุทธศักราช 2567 อย่างเป็นทางการนะคะ
ก็กำหนดการเราผมขออนุญาตนำเรียนให้ท่านประธานและผู้มีเกียรติและก็นักกีฬาได้ทราบนะครับหลังจาก ที่ นักกีฬาได้เคลื่อนขบวนเข้าสู่สนามกีฬาโรงเรียนโคกก่องวิทยาแล้วนะครับ ก็ จากนั้นก็จะเชิญท่านประธานนะครับที่ด้านหน้าเพื่อทำรับการเคารพจากขบวนนักกีฬา แล้วก็จะ เปิดเพลงมหาฤกษ์นะครับ จากนั้นพิธีกรก็จะได้ บอกนักกีฬาหันหน้าไปทางเสาธงนะครับ เพื่อเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะครับ แล้วก็จะ เชิญ ธงกีฬานะครับ ขึ้นสู่ยอดเสาตามลำดับนะครับ และจากนั้นก็ จะเชิญท่านประธานประจำแท่นพิธีเพื่อรับฟังการกล่าวรายงานจากประธานจัดการเตรียมการจัดงานในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ จะเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขัน และก็เปิดเพลงมหาฤกษ์นะครับ จากนั้นก็จะเชิญท่านประธานในพิธีลั่นฆ้องชัย เป็นสัญญาณในพิธีเปิดสามครั้งนะครับ แล้วก็นักกีฬาวิ่งคบเพลิงเข้าสู่สนามทำพิธีจุดไฟในกระถางคบเพลิงนะครับ แล้วก็จะเชิญนักกีฬาอาวุโสที่เวทีกลางเพื่อนำนักกีฬาและคณะกรรมการกล่าวคำปฏิญาณ และก็ตัวแทนนักกีฬาตัวแทนกรรมการตัดสินกล่าวคำปฏิญาณ ผู้ถือธงสีแต่ละขบวนนำธงเข้าหาตัวเองทั้งสามคนแล้วก็กล่าวตัวแทนกล่าวคำปฏิญาณนะครับ แล้วก็ จะเชิญท่านประธานและก็แขกผู้มีเกียรติด้านหน้านะครับ เพื่อรับจากการเคารพจากขบวนนักกีฬาทั้งเจ็ดขบวนนะครับ ก็ เป็นกำหนดการที่ จะ เกิดขึ้นใน พิธีในงานมหกรรมกีฬากรีฑาเด็กเยาวชนและประชาชนตำบลโนนศิลาหรือโนนศิลาเกมครั้งที่ 14 ในวันนี้นะครับ วันนี้ก็คงจะ พร้อมแล้วนะครับ ก็ขอ อนุญาตผู้ควบคุมแถวนะครับ และนักกีฬาทั้งหมด ได้ลุกขึ้นนะครับเรียนเชิญเลยนะครับลุกขึ้นนะครับ ตอนนี้ท่านประธาน ในพิธีของเราได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ จัดความเรียบร้อยในขบวนให้เรียบร้อยเลยนะครับ ให้สวยงามเลยนะครับ เพื่อภาพ ที่จะออกมา ในวันนี้จะได้สวยงามเหมือนหลักที่เราตั้งใจ ตั้งแต่ตอนเช้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ว่าเชื่อว่าภาพในวันนี้นะครับ จะส่งผ่านไปทางสื่อโซเชียลได้หลายช่องทางอย่างแน่นอนนะครับ
อย่าลืมขอร้องเพลงเจ
ก็เรียนเชิญเลยนะครับ ผู้ควบคุมแถวบอกนักกีฬาของท่านได้ เตรียมความพร้อมนะครับ ให้สวยงามเลยนะครับ อีกสักครู่หนึ่งทางพิธีกรก็จะ นำเรียน เข้าสู่พิธีการอย่างเป็นทางการครับ
ตอนนี้ทุกๆขบวนพร้อมแล้วนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ วันนี้ขอชมทุกๆขบวนเลยนะคะ สปิริตสุดยอดเลยนะคะ วันนี้เราไม่หนาว วันนี้เราเต็มที่นะคะ อากาศกำลังดีนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆขบวนพร้อมนะคะ อีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่พิธีการเปิดการแข่งขันกีฬาโนนศิลาเกมอย่างเป็นทางการค่ะ แล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้ควบคุมทีมนะคะ ทุกๆขบวนเลย เมื่อเราจัดขบวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราตั้งแถวแล้วนะคะ เข้าแถวให้สวยงามเลยนะคะ
ก็คงจะ พร้อมแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเข้าสู่ พิธีการโครงการ แข่งขันกีฬากีฬาเด็กเยาวชนและประชาชนตำบลโนนศิลาครั้งที่ 14 ประจำปี 2567 ณ บัดนี้นะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านประยงโมกคา ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานในพิธี ด้านหน้านะครับท่านสแกนการรายงานและแขกผู้มีเกียรตินะครับ เพื่อรับการเคารพจากท่านจากขบวนนักกีฬาเรียนเชิญครับ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมกับท่านประธานเลยนะครับ นักกีฬา แสดงการเคารพท่านประธานในที่พิธี ทั้งหมดแถว ตรง ต่อไปจะเป็นพิธีเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา นักกีฬาทั้งหมด ขวา อัน นักกีฬาแสดงการเคารพธงชาติทั้งหมด แถวตรง
ยูทูบ ไลฟ์สดยูทูบ ยูทูบบ่ทันได้ ได้แต่เฟซบุ๊ก 4-5 พันนี่ล่ะ 4-5 ก็ได้ เดือนว่าหั้นได้หลายอยู่ 7-8 พันพุ้นดอก เดือนนี้ได้บ่หลาย
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีเชิญธงสีของแต่ละโรงเรียนขึ้นสู่ยอดเสา นักกีฬาผู้เชิญธงสีประจำธงสีได้เลยนะครับ ผู้ควบคุมนักกีฬาเชิญนักกีฬานะครับ
คนเบิ่งหลายในยูทูบ
เมื่อพร้อมแล้ววงดุริยางค์บรรเลงเพลงกาวกีฬาเลยนะครับ แล้วก็ผู้เชิญธงสีก็เชิญธงสีขึ้นสู่ยอดเสาได้เลยนะครับ ลำดับต่อไปนักกีฬา ซ้ายอัน ครับในลำดับต่อไปขอ เชิญ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลโนนศิลานะครับ ได้กล่าววัตถุประสงค์ ของการจัดการแข่งขัน งานในวันนี้ต่อท่านประธานนะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ เรียนท่านประยงโมกพา รองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ดิฉันนางสมบัติสารจันทร์รองนายกเทศมนตรีตำบลโนนศิลา ในนาม ประธานจัดการแข่งขันกีฬาพร้อมด้วยผู้นำชุมชน ผู้อำนวยการการศึกษาคณะครู สมาชิกสภาเทศบาลตำบลโนนศิลา พี่น้องชาวตำบลโนนศิลา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านเสียสละเวลา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดการแข่งขัน กีฬากรีฑา เด็กเยาวชนและประชาชนตำบลโนนศิลาครั้งที่ 44 ประจำปี 2567 ในวันนี้ การแข่งขัน กีฬากรีฑาเด็กเยาวชน และประชาชนตำบลโนนศิลา ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชน และประชาชนในตำบลโนนศิลา ที่เข้าร่วมการแข่งขันมีกิจกรรม ที่ช่วยเสริมสร้างสัมพันธ์อันดีต่อกัน 2. สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน 3. เป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดี ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในวันนี้ มีขบวนพาเหรดของหมู่บ้านแต่ละโซนร่วมกับโรงเรียนเข้าร่วมทั้งหมดในขบวนดังนี้ 1. โรงเรียนโนนศิลาพิทยาคม 2. โรงเรียนคำคาราชบำรุง ร่วมกับประชาชนหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 13 3. โรงเรียนบ้านม่วงวิทยาคม ร่วมกับประชาชน หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 8 และหมู่ 9 3 4 โรงเรียนบ้านแกวิทยายน โรงเรียนโนนเมืองประชานุเคราะห์ โรงเรียนม่วงคำราชสามัคคี ร่วมกับประชาชนหมู่ 5 หมู่ 12 5. โรงเรียนบ้านโคกก่องวิทยา ร่วมกับประชาชนหมู่ 4 หมู่ 10 หมู่ 11 6. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบลโดยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำ